กินนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสาววาริน มากินนำกัน อันนี้กล้วยแก้เผ็ด อันนี้ตำส้มตำ เห็นบ่จ้ะ ไหว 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 มะเขือมีอยู่ลูกเดียวหน้าบ้าน บ่เอาฮอดขวนออก อยากโซ่ว่ามันสด ความสดของมันน่ะ โพดโพ เนาะค่ะ เอามาโซ่พี่น้อง ขอเชิญมาหม่ำด้วยกันนะคะ เอากินหยังก่อนฮะ อันนี้กะเก็บมาบ่ทันได้ใหญ่ดอกค่ะ ข่มเหงเอา จุ แม่นหยังเจ้าว่า แม่นหยังหมู่เจ้าว่า ผักติ้ว <laughs> ผักติ้ว ข้างหน้าอย่าเรียกนะคะ หมายถึงหน้าร้าน ดิฉันจะกินนะคะ จากนั้นขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็มีข้าวเหนียวด้วย หนึ่งถุง บ่ต้องนึ่งมันละค่ะ บ่ได้กินคู่มื้อ คุยทำแม่ ทำแม่ ทำแม่ คุยสั่นแล้วบาดนี้ คุยค่ะ ไปเจอตอนซะเด้อล่ะ โอ้ย ของมัก เอาสิ เก็บมาใหม่ๆ ล้างกับมือ ล้างกับมือ โอ้ย ใส่ไอ้ปูอัดด้วย ใส่หมูยอด้วย เนาะจ้ะ หลายอย่างหลายแนว เอาทำแม่ เอาทำแม่ มาทำแม่ มาทำแม่ มุดจอทำแม่ ผักติ้ว มื้อนี้ผิดพลาดไปนิดนึง เป็นคนบ่กินหวาน ทอดซี้นหลอด ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ คุยค่ะ คุยเข้าไป จักว่าคุยหาหยังเนาะ คุณเลิศ <laughs> เพิ่นคือคุณเลิศ <laughs> หมูยอใส่ ปูใส่ บ่แม่นปูบ้านเฮาเด้อจ้ะ จำเป๊ะ <laughs> ตอนน้อยๆกินข้าวแม่ว่าจ้ำเอาจ้ำเอา <laughs> คุณเลิศ คำตาตี มีอยู่หน่อยเดียว เอามาโซ่พี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง คนมักกินผัก ผักจะบ่เกิด กรอบ อีหยังหน่อยมันก็แซ่บแท้ มันก็แซ่บแท้ ไปเปิดหาก่อนนั่นก่อนนี่ มีหน่วยเดียว ที่ผ่านมาก็กินเบิดล่ะ กรอบ อยู่บ้านเฮากินถิ่มกินทุ่มเด้ บักเขือบักหยัง เกิดเองซ้ำ อยู่นี่เอาใจเพิ่นว่าซั่น รดน้ำให้เพิ่น บ่ให้อีหยังแตะต้องเพิ่นตั๊ว เจ้าสิเกิดได้มันผิดกันพี่น้อง ดินบ้านเฮากับดินกรุงเทพฯมันผิดกัน ตัดต้นมันออกไหมพี่น้อง มันเกิดใหม่ไหม ผักติ้วจ้ะ เสียดาย ผักกระโดนก็มีสูงโพด บ่กล้าปีนค่ะ เอาไม้หมิ่นก็บ่ถึง สิใส่สามีก็บ่ย่าง เงือดหลาย ใจหาย อยากกินผักกระโดน ใจหายตอนนี้ล่ะ ตอนผักมันสูงนี่ล่ะ มันบ่มีไผไปเอาให้ ยากหลาย ว่าสิเพิ่งเพิ่นแหน่ พาดพิงถึงสามีแล้วเด้บาดนี้ อื้อหือ คือแซ่บแท้ละเหอ มาแม่ มาแม่ มากินนำกัน อ้วน อื้อหือ ก้านมันบ่กินดอกเด้อ บ่หือบ่เออ กินเบิดทุกอย่าง บ่กินแต่ปลาไหลกับกบ บ่ สมัยอยู่ต่างจังหวัด ฟาดโลด บีบบักนาวก่อน บ่กินบ่ได้เด้ ขัดพาข้าวบ่ได้เด้ ท้องแห้ง <laughs> นั่งอ้อมพาข้าวอยู่ลูกหลาย ลูกนั่ง 12 <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผักหน่อย ผักอันนี้ก็บ่เท่าใดจ้ะ สาววรินทร์บ่ค่อยสู้ผักอันเนี้ย มันบ่มีก็จำเป็นกิน เนาะ แซ่บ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  บ่ให้บาปเด้อ กินแค่นี้พอนะ กิน 5 บาทพอ หมูยอเมืองอุบลจ้ะ แซ่บเป็นตาหน่าย บ่ได้ค่าโฆษณาดอกเด้อจ้ะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกจ้ะ เว้าถึงความมันแซ่บนะจ้ะ โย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  จั่งเป็นจั่งซี้ คือบ่เป็นจั่งซั้น มุมนี่มืดจักหน่อยนะเด้อจ้ะ อยู่กลางห้องโถงนะจ้ะ กินในห้องนอนกับพะโล้พุ่นเนาะ แม่ลาวถือบ่ให้กินข้าวในห้องนอน หมูยอ แต่ว่าตำส้มตำ แต่ว่าหนักเครื่องเด้พี่น้อง หนักเครื่อง ขอโทษ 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 ไปกระทุ้งส่วนใดเนาะนี่เนาะ อื่นอาดๆ เนี่ย นั่งคือปูอัด หยุมใหญ่ๆ เพิ่นค่ะพี่น้อง พะโล้ พะโล้ ต่อมากะ คำตาสวด อ๋อ โต บ่ได้กินข้าวกินน้ำมาพี่น้องนานล่ะ แซ่บเป็นตาหน่าย ยาวแหน่เด้อจ้า ยาวจักหน่อยจ้ะ ผู้ใดมาฮ้องแหงๆ อยู่นี่ หวัดดีบ่ อ้าว ตะกี้เปิดร้านขายส้มตำนี่พี่น้อง ขายลาบขายก้อย ขายอยู่หลายปี ซ้ำปีซ้ำปุ้ย บาดนี้มันเมื่อย ยากกับผู้เฒ่านำ เลยถอย เอาท่อเอาได้ สิบ่ได้ใช้เงิน มันสิสวยเวิร์บ ผม บ่ได้ตำหลายพี่น้อง หนักเครื่อง ตำแบบหนักเครื่อง เอาให้เบิด เหมือนเนาะ ว้าย นี่บ่เพิ่นว่า กินข้าวจนได้คานออก โพดเนาะ โพด ค่ำนี่ไปเด้อค่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้ะ